เมื่อครั้งสมเด็จพระศรีสุคตศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายเสด็จกลับถึงกรุงกบิลพัสดุ์ ในวันแรกนั้นได้ทรงกระทำฝนโบกขนพัดให้ตกลงในท่ามกลางแห่งพระประยูรญาติให้เป็นต้นเหตุ แล้วจึงทรงแสดงซึ่งมหาเวสสันดรชาดกให้เป็นผล เข้าขึ้นได้เสด็จเข้าไปทรงบิณฑบาตโปรดให้พระพุทธบิดาทรงตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ด้วยพระคาถาว่า อุติทะเถ นิปปมัชเชยะ เป็นต้น สองที่ได้โปรดให้ พระนางมหาปชาบดีโคตมีผู้เป็นพระเจ้าแม่น้ำให้สำเร็จพระโสดาบัติผลด้วยพระธรรมเทศนา ธัมมัญจรีสุจริตังเป็นต้น ให้พระพุทธบิดาได้ตั้งอยู่ในสกทาคามีผล เวลาเสวยเสร็จแล้ว องค์พระทศพลก็ได้ทรงแสดงจันทกินรีชาดกด้วยอาศัยการที่พระพุทธบิดาทรงสรรเสริญความดีของพระนางพิมพาผู้เป็นมารดาพระราหุลให้เป็นต้นเหตุ พอถึงวันที่สามก็ได้มีการ